สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Akechanachai Kaewsamrit วันนี้เราจะ มาคุยเรื่องนักมวยนะ แต่ก่อนอื่นเราต้อง ไปหานักมวยมาก่อน เหมือนเดิมก่อนอื่น ก่อนที่จะไปคุยเรื่องนักมวยนั้นก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ใน YouTube ให้ เป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป โอเคตามเรามา สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมครูหานครับผม
สวัสดีครับผมเอกชนะชัยแก้วสำนึก
ครับผมหัวหน้า
<laughs> สวัสดีครับทำอะไรพี่
สวัสดีครับผมครูหานเซี่ยงไฮ้ครับผม
ทำอะไรครับ
วันนี้ผม กำลังจะมาทำกับข้าวครับผม
ทำกับข้าว มีอะไรทำกี่โมงเนี่ยเที่ยงแล้ว
ครับ เที่ยงแล้วครับผม
เที่ยงแล้ว
ทีมงานก็กำลังพักผ่อนนะครับช่วงพักผ่อนช่วงนี้ พักผ่อนร่างกายนะครับผม
ตอนนี้อยู่ไหนเนี่ย
ปิดมา ตอนนี้อยู่เขตช้างหนิงครับผมอยู่เซี่ยงไฮ้ประเทศจีนครับ
ช้างหนิง โอ้โห
เขตช้างหนิง
ได้ข่าวว่าปิดเมืองอ่ะ
ใช่ครับผม
เออ
ปิดไปแล้วจะเข้า2 เดือนแล้วครับผมอีก1 อาทิตย์ก็2 เดือนแล้วครับ
จะครบ2 เดือนแล้วทำไงเนี่ย
ใช่ครับผม ทำอะไรไม่ได้เลยครับผม นินทาก็ไม่ได้ด้วยเดี๋ยวรัฐบาลเขาจะแจ้งจับเอา
นะ มวย
คุยเรื่องมวยครับ
นี่เรานักมวย
ว่า
ครูมวยอยู่ไหน
อ๋อครูมวย
ครูมวย
ครูมวยคือเราจะคุยยังไงกันเรื่องครูมวย
ครูมวยทำอะไรกันอยู่
คุยเรื่องอะไรดี ครูมวยเราเหรอ
ครูมวยเรา
ครูมวยตอนนี้ครูมวยเราพักผ่อนอยู่ในห้องครับผมไม่กล้าเข้าไปกวนเขา
นอนน่ะ
นอนครับเรียบร้อยครับนอนแอ่งแมงเลยครับแต่ละคน
ใคร อยู่กับใครบ้างอะพี่
ผมอยู่กับหัวหน้าหวานครับผมนาคาแก้วสำริดหรือรักชัยแก้วสำริดครับผมแล้วก็
โอ้
ครูแจ็คครับผมแล้วก็ป๋าปามเล็กครับครูปามแล้วก็อาวุธเล็กสิทธาบูรณ์ครับ พี่วุฒิครับผมแล้วก็ครูแชมป์ครับผม
ใคร กูแชมป์
อยู่6 ท่านครับผม
หกตัว หกคนเยอะจัง บ้านผมอยู่3 คนเนี่ย
<laughs> อยู่กันอย่างแออัดครับผม
นะ
ก็ถือว่าโอเคครับผมอบอุ่นอบอุ่น
สาม
ครอบครัวเราอบอุ่นครับครอบครัวยิม8 ปีไทเกอร์8
สาขาแปด แปด
เป็นไงครับผมหลังจากที่เราร่วมงานกันมากี่เดือนแล้วหัวหน้า เข้าเดือนที่
ไป
เฮ้ยเราอยู่ด้วยกันแค่2 เดือนเอง
2-3 เดือน
ใช่ไหม
2-3 เดือนก็ทำอะไรตั้งมากมายเลยนะ
แล้วเขาก็ย้ายเราหนีแล้ว
ทำอะไรกินข้าวไปเที่ยว ไปหลายอย่างอะ อยู่แค่2 เดือนแต่ทำอะไรเยอะมากเลย ร้องเพลงงี้ ใช่ไหม เข้าบ้านไม่ได้มั้ง
เออนั่นเลย ลอยมานอนยิมบ้าง
อ่าใช่
ว่ากันไป
ถ้าอยู่กันยาวๆนี่ก็ อีกเยอะเราได้ทำอะไรกันอีกเยอะนะ ใช่ไหม
ทำอะไรอีกเยอะนี่คือ เรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีเนี่ย
ก็เรื่องดีสิไปเที่ยวนอกเมืองกินข้าวหรูๆหราๆชีวิตใช่ไหม
ได้เลย
<laughs>
นั่นเลย ยังไงผมก็อยากไปนั่งเรือสปีดโบ๊ทกับหัวหน้าบ้างนะ
ไปทำไมเลยสิ คุยเรื่องมวยดีกว่า
อ๋ออย่าไปยุ่งกับเขา
คุยเรื่องมวยเนี่ย
แล้วเป็นไงครับวงนา เอาเดี๋ยวตัดนะครับผมเราจะมาคุยเรื่องมวยแล้วเป็นจริงเป็นจัง
อะไร
กระแสวงการมวยตอนนี้เป็นไงหัวหน้า
ที่ไหนอะ ที่ไทยเหรอ
ที่บ้านเราที่บ้านเราที่บ้านเรา
ที่บ้านเราก็ มันก็โอเค นักมวยสมัยนี้
โอเคยังไงอ่ะ
โอเคก็คือไม่ต้องหวังค่าตัวหวังแต่อัดฉีดเนี่ย ก็คือนักมวยบ้านนอกเข้ากรุงอะอัดฉีดเยอะหน่อย ประมาณนี้นะถ้าพูด
เออเห็นแต่หัวหน้าไปสัมภาษณ์เขาผมอยากถาม
ถามว่า
หัวหน้าเม้งนะผมเจ้าของรายการนะ
ว่า ว่า
เรามีนักมวยคนไหนเป็นไอดอลของเรา
นี่ไง อันดับแรกก็ อันดับแรกก็ต้องเป็นพ่อของตัวเองแหละ ใช่ไหม
พ่อของตัวเองใช่ไหมครับคุณพ่ออะไรครับผม
ก็มี พ่อผมก็มีผมทำลง YouTube อยู่ดูยัง ดูพ่อผมชกได้นะ
เฮ้ยผมเห็นไปเชียร์ด้วยผมเห็นเชียร์ด้วย
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละแล้วก็
ออกทีวีด้วย
ถ้าพูดถึงปัจจุบันอยู่ค่ายแก้วสำริดก็นี่เลย อนุวัฒน์แก้วสำริดเนี่ยพี่โจ๊ก ก็หลายๆคนในค่ายนะ
พี่โจ๊กอนุวัฒน์นะ
ครับผม
แล้วเข้ามาอยู่ในค่ายแก้วสำริดนี่ มีจุดเริ่มต้นมาอย่างไงครับผมถึงได้มาอยู่ค่ายแก้วสำริด
นี่ นี่ใครถามใครเนี่ยผมทำ story นี้ไว้แล้ว เดี๋ยวค่อยติดตาม
อะ
ผมทำ story นี้ไว้แล้ว
โอ้ก็ติดตาม โอ
ผม้ทำไว้แล้วผมถ่ายคนเดียวพูดคนเดียว
อ๋อทำไว้แล้วอ๋อ
ยังไม่เอาลง
ต้องยกไปย้อนดูนะครับผม
ยังไม่ได้เอาลงกำลังทำ
แล้วทำไมต่อยมวยถึง ชอบทุ่มเขาออกนอกเวทีอะครับ
ชอบทุ่ม มันก็เป็นเทคนิคไหมพี่มันเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งใช่ไหม
เป็นเทคนิคใช่ไหมอ๋อ
เทคนิคอ่ะ ก็คือเหวี่ยง
ไม่กลัวเขาเจ็บอ่ะไม่กลัวเขาเจ็บอ่ะ
ถ้าเขากลัวเจ็บเขาคงเกาะเชือกอะเขาไม่เกาะเชือกกันเอง
อ๋อ
ไม่ใช่เขาตกนะ
เห็นหลายคนนะฝรั่งเนี้ยหัวทิ่มออกนอกเวทีกันหมดเลย
ผมก็มีนะผมก็ตกนะพี่
ยอดเลยครับผม
โดนฝรั่งเหวี่ยงตกก็มีนะไปดูในคลิปอยู่ท้ายๆอ่ะ
เหรออ๋อ
ไอ้ที่กางเกงสีแดงไม่ตีลังกานั่นแหละคือผมอ่ะ ก่
โอ้โห
อนจบคลิปอ่ะ มันก็เหวี่ยงผมอ่ะผมก็เหวี่ยงคืนแค่นั้นนะ
เออมันมีเทคนิคยังไงครับ
มันมีเทคนิคคือ
อย่างน้องๆอย่างเงี้ยเขายังไม่รู้เราอยากได้เทคนิคจากอย่างเราเงี้ยเราจะมีวิธีการสอนเขายังไงครับ
อ่า อันนี้ ก็ง่ายๆครับสูงอย่างเดียวสูง180ขึ้น
180
185ขึ้นยิ่งดีครับผมสูง188เกือบ 190เพราะอะไรเพราะเวทีมวยเชือกมันต่ำไงพี่
อืม
ถ้าเป็นพี่ไหมก็
อืม
น่าจะหัวไหล่ไปน่าจะหัวไหล่หรือไม่ก็จักรแล
หัวไหล่ครับผมใช่ใช่ใช่หัวไหล่ครับ
แต่ผมเนี่ยมันอยู่แค่ลำตัวและเอวไงมันก็เลย
ลำตัวเอว
พลิกง่ายๆนิดเดียว เอาศอกกดเชือกบิดสะพายแล่งล่วงตุ้ม
เอา เอามีเทคนิคนะครับผมกดศอก
รอจังหวะ รอจังหวะเขาเด้งด้วย
แขนกดเชือกนะครับผม
นั่นแหละไปดูได้ไปดูช้าๆ
อืม
slow motion ดูได้ว่าผมจะเอาเชือกเอาศอกกดเชือกลงไปก่อน
<laughs> เห็นฝรั่งหัวทิ่มหัวตอไปหลายคนนะครับไม่เว้นแม้แต่กระทั่งคนไทยนะใช่ไหมหัวหน้าเม้ง
อ่า ครับผม คนเรามัน
สุดยอดสุดยอด
ก็เป็น อะไรเทคนิคอย่างนี้เอาเหลี่ยมภาษามวยเรียกว่าเหลี่ยมไป
อ่า แล้วไอ้ขุนเข่าดาวมหาลัยนี่ฉายานี้ได้มายังไงครับผม
นะ เอาเรื่องนี้จริงเหรอ อันนี้
เอา
ผมจำไม่ได้
เอาจริงดิ
ผมจำไม่ได้ว่ามีใครตั้งให้คนนึงแหละ ตอนนั้นชกมวยอะไร อีซูซุมั้งประมาณนั้นแหละแล้วก็เรียนอยู่มหาลัย
อืม
ตอนนั้นมีดาวมหาลัยคนนึงเรา
ประกวดดาวเดือน
ก็ไปออกแอบชอบเขาไงก็เลย
อืม
ตั้งให้ผมอะ ผมไม่ได้ตั้งเองนะเขาบอกว่าเออทำไมไม่เอาอันนี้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 ไป
อ๋อ ครับผม
สรุปก็คือเรียนอยู่มหาลัยแล้วก็ไปชอบดาวมหาลัย
ดาวมหาลัย
นะบวกกับฉายาเราก็เป็นขุนเข่าดาวมหาลัยนั่นแหละ
ก็เลยเป็นขุนเข่าดาวมหาลัย
มันมีประวัติผมใน Facebook
และได้มาปีอะไรเนี่ย มาได้มาปีไหนครับผม
ปีไหนวะ
ขุนเข่าดาวมหาลัย
ปีไหนอีซูซุปีไหนอะ กี่ปีแล้วอะ8-9 ปีแล้วเนี่ย8-9 ปี
8-9 ปีก็ปี
53 54 55
51 52นะนะ
ไม่รู้เหมือน
อืม
ถามพี่ไหมดีกว่าชื่อมวยชื่อมวย
อ่าครับผม ครับ ฮะชื่อมวยอะครับผมหารชัยโรงเรียนสวนอนันต์ครับผมสวนอนันต์วัดดงมนเหล็กจรัญสนิทวงศ์
อ๋อเขาดิน
22ครับผม
เขาดินไหม
เขาดินที่ไหนอะ
ไม่ใช่ดิมันต้องข้ามไปนี่หว่าเขาดินสวนสุนานันท์อยู่ฝั่งไหนฝั่งธนไหมฝั่งนี้
อืม อันนั้นมันสวนสุนันทา
เอาล่ะ
อันนี้โรงเรียนสวนอนันต์พานนก
อ๋อ
แยกไฟฉายแยกไฟฉายสี่แยกไฟฉาย
สี่แยกไฟฉาย สามแยกไม่ใช่สี่แยกดิสามแยกไฟฉายใกล้โรงเรียนโรงพยาบาลศิริราช
เออ ใช่ใช่ สามแยก นี่มันเป็นสี่แยกแล้วนี่
ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ตรงศิริราชครับผม ผมก็เห็น ผมก็วิ่งตามไอ้
ใคร
พี่โบวี่อยู่เขาวิ่งอยู่แถวรางรถไฟอ่ะ
อ๋อ พี่โบวี่วิ่งวิ่งเป็น20 กิโล
<laughs> ใช่
วิ่งไกล
ครับผมตอนเด็กๆผมก็แอบดูมวยเก่งๆเขาซ้อมกันยังไงผมวิ่งตามตูดเขาแถวหลังรถไฟเขาก็ไม่รู้จักผมหรอก
ครับ ครับ อืม
แต่ผมมารู้จักเขา
อืม
สุดยอดมีวินัยพี่โอวี่เป็นคนมีวินัย
โอ้ สุดยอด
วิ่งเสร็จตอนเช้าก็แยกกันแล้ว
ครับ วิ่งเสร็จก็ แยกย้ายนอน
<laughs> ไม่
อ่า
วิ่งเสร็จผมก็แยกย้ายกลับห้องเรียนไปซ้อมในโรงเรียนต่อครับผม
ครับ
ซ้อมโรงเรียนแล้วก็ค่อยมาอาบน้ำเคารพธงชาติแล้วก็เข้าเรียน
อ๋อ เป็นไงครับชีวิตนักมวย
โอ้ชีวิต หลังจากผันตัวมาเป็น ครูมวยหรือผู้เผยแพร่ศิลปะมวยไทยในประเทศจีนก็มีชีวิตที่ดีขึ้นครับผม
ดีขึ้น
ก็สอนใช่ครับสอนมวยก็ได้ตังค์เยอะกว่าต่อยมวยครับผม
ครับ
<laughs> แก้ว
แก มันก็เขาเรียกอะไรมันก็ เดือนชนเดือนไป
ครับผมใช่ครับ
อืม
ก็อยากฝากถึงน้องๆครับผม
ครับ
ก็ให้ขยันซ้อมนะครับผม เอาวิชามวย ที่ครูบาอาจารย์เราสอนนะครับอยู่ที่ประเทศไทยเราก็ตั้งใจซ้อมตั้งใจเรียนรู้ครับผมแล้วเราก็
ครับ
ถ้ามีโอกาสก็ ออกมาต่างประเทศครับผมมาเผยแพร่ศิลปะมวยไทยให้
อืม
คนได้ศึกษาและเรียนรู้ครับผม
ครับ
มวยไทยเราจะไม่หยุดนิ่งนะผมแล้วก็สร้างรายได้ให้กับเราด้วย
ถูกต้อง ก่อนอื่นก็ต้องเรียนจบปริญญาตรีด้วยนะ
เอาตอนนี้เห็นเขาบอกไม่ต้องจบปริญญาตรีก็มาได้แล้วนี่
เหรอที่ไหน
ใช่ไหม ใช่ไหม
บางประเทศนะอาจจะ
บางประเทศใช่ไหม
ใช่
แต่อย่างน้อยก็ต้องจบครับผมก็เป็นการการันตีครับผม
การันตี
การันตี service นะครับผม อีกสำคัญเลยเราก็ต้องมี เขาเรียกว่าอะไร ถ้ามีเข็มขัดอะไรอย่างเงี้ยก็ดีครับผม
แชมป์ดีกรี
อย่าง
เกียรติประวัติ
Akechanachai Kaewsamrit อย่างเงี้ยเขาก็มีดีกรีครับแชมป์นั้นแชมป์นี้มีเข็มขัดก็เราก็จะเขาเรียกว่าอะไรมี
นั่น
power
power ความน่าเชื่อถือ
ใช่มี power ความน่าเชื่อถือใช่ครับ ลูกศิษย์เห็นโอ้ครูฉันว้าว
ครับ ว้าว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 
ครูแชมป์นะ ใช่ มันก็ยังไงอะ สร้างความน่าเชื่อถือให้กับตัวเองครับ สร้างความน่าเชื่อถือนักเรียนก็จะพูดปากต่อปากเฮ้ย ฉันมีคุณครูจากมวยไทยมาสอนเอ้ยคุณครูจากประเทศไทยมาสอนที่บ้านเราด้วยนี่เขาเป็นแชมป์นั้นแชมป์นี้เขามี
ครับ อืม
รูปให้ดูเลยไหมมีรูปการันตี
ครับ
ไม่ได้โม้ครับผมเหมือนพี่สมรัก
ไม่ได้โม้ แจ๋ว
แล้วทำไมตัดผมแล้วเนี่ย
ตัดแล้วพี่นี่ตัดเองด้วยเห็นไหม เอาตัดเองด้วยโคตรเท่เลยตัดเองจริง้
ใช่เหรอโอ มีขีดด้วยมาตรฐาน
ทำได้ป่ะ
ไม่ได้ตัดไม่เป็นเลยเนี่ย
ข้างหลังก็เนี่ย
แต่ตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าให้ตัดให้ได้ไงเนาะ
โอ้คนแรก คนแรกแล้วหัวแรก
หัวแรกในชีวิต
ไม่เคยตัดผมให้ใครแล้วก็ไม่บอกด้วยนะ บอกแค่ว่าตัดได้ตัดเป็น แต่ไม่เคยตัดให้ใคร
ไม่ได้บอกว่าตัดเป็นบอกว่าตัดได้
ตัดได้
เคยตัดเคยตัดไหมไม่เคยตัดได้ไหมตัดได้
ประมาณ
สวยไม่สวยไปว่ากันอีกทีนึง
ประมาณ3 ชั่วโมง นี่ตัดเองพี่สุดยอด
โอเคครับผม
ก็ทำกับข้าวกินนะบอกปัลุกไปปลุกปลุก
สวัสดีคร บ ครับผม
เพื่อนร่วมห้องกินข้าวด้วยเดี๋ยวโทรหาพี่หวานต่อสัมภาษณ์พี่หวานต่อ
อ่า
EP ต่อไป
โอเคครับผม
โอเคครับ
โอเคจัดไปครับ
ฝากแล้วแชร์ด้วย
ฝากกดติดตามให้กับ ไอ อาเม้งด้วยนะครับผม
Akechanachai Kaewsamrit
Akechanachai Kaewsamrit นะผม สำหรับ ในช่อง YouTube และ Facebook ครับผม
ครับผม
ช่วยสนับสนุนด้วยครับเพื่อเป็น EP ต่อไปครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วย
ครับ
แล้วก็ใครที่อยากจะ มาทำงานในเซี่ยงไฮ้ก็ติดต่อทางเอกชนะชัยเลยนะครับผมทาง
ติด ถูก แอดกันเข้ามาเลย
Facebook แล้วก็
อะไรคอมเมนต์เข้ามา
Facebook แล้วก็ คอมเมนต์ครับผมเข้ามาครับผมเดี๋ยวทางหัวหน้าเม้งก็จะจัดการติดต่อกลับไปเองครับผม
จะ ขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ
แก้วพาม
<laughs>